สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อน เรามาหาอะไรทำแช่ตู้เย็นไว้ทานเล่นเย็นๆดีกว่าค่ะ ทำ Custard ไว้ทานแก้ร้อนกันนะคะ อันดับแรกตั้งหม้อต้มนมด้วยไฟอ่อนนะคะ ป้าใช้นมประมาณ1ลิตรค่ะ แล้วเรามาเตรียม ผง Custard นะคะ ใช้ผง Custard ประมาณ 8 ช้อนแกง ผสมกับนมประมาณ 200 ml ค่ะ ผสมนมกับผง Custard ให้เข้ากันนะคะ คนให้ทั่วให้ละลายให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราเติมน้ำตาลลงไปในหม้อต้มนมนะคะ ประมาณ 8 ช้อนชา นำผง Custard ที่ละลายกับนมไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ มาเทลงในหม้อ ค่อยๆเทลงช้าๆนะคะ แล้วใช้ช้อนคนเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งนะคะ คนไปเรื่อยๆประมาณ 5 นาทีจนเริ่มรู้สึกว่าข้นเหนียว เสร็จแล้วนำ Custard ที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว มาเทไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ตกแต่งหน้าตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วทานได้เลยค่ะ